ตื่นมาตอนเช้าๆบางทีจมูกนี่แน่นเลย รู้สึกว่าเหมือนมีขี้มูกมันจะอึดอัด แล้วบางทีก็เจ็บคอ แต่พอติดตัวนี้เนี่ย ตื่นมาสดใสหลับลึก หลับได้ดีขึ้นแน่นอน สวัสดีครับผมสุวิทย์เจ้าของบริษัทตรงฟางไพนะครับ ส่วนนี้น้องมีมี่นภรพีอ๋อผมติดที่ห้องนอนนะครับปกติผมจะทำงานข้างนอกค่อนข้างเยอะ มีเวลาจะอยู่ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในบ้านคือห้องนอน ก็จุดเริ่มแรกเลยพอดีทำงานอยู่ใกล้พื้นที่บริเวณ แล้วบ้านหลังนี้เขาประกาศขาย เดินเข้ามาปุ๊บมันเป็นบ้านไม้นะครับ บ้านไม้เนี่ยมันมีความร่มรื่น มันไม่ร้อนแล้วก็มันอากาศมันค่อนข้างดี การ ที่มันเป็นบ้านไม้เนี่ยมันก็จะเป็นร่องไม้ร่องอะไรต่างๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยประเทศเราเนี่ยมันมีเรื่องของค่าของฝุ่น PM 2.5 หรืออะไรพวกนี้ครับ ซึ่ง เราก็ไม่อยากให้ฝุ่นมันเข้ามาภายในบ้านมันห่วงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพทางพอดีทางพี่ชายแนะนำมาเขาบอกคุณลักษณะของมัน การนำอากาศข้างนอกเข้ามาเติมเนี่ยซึ่งเราเองเราก็เป็นวิศวกรอยู่แล้ว เราฟังดูแล้วเหตุผลเนี่ยมันใช่ไม่เราได้อากาศดีๆเข้ามาวันไหนที่เราไม่ได้เปิดตัวเครื่องเนี่ย รู้สึกอึดอัดทันทีนอนไม่หลับจะรู้เลยว่าใส่ลืมเปิดเครื่อง ต้องตื่นขึ้นมาดูเรามาเปิดเครื่อง การพักผ่อนของเรามันจะได้เยอะขึ้นเพราะตอนนอนหรืออะไรต่างๆจะนอนค่อนข้างลำบากมากเป็นคนนอนยากก็นอนอ่ะกลเสียงดังไหม
มากมาก
พอเราเอาเครื่องเติมตัวนี้มากลับนอนรู้สึกนอนได้ลึกขึ้นแล้วก็ตื่นมาไม่ปวดหัวก็การหลับการพักผ่อนเนี่ยมันเหมือนได้พักผ่อนได้เยอะขึ้นเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับโดยเฉพาะที่เราเน้นๆเราว่า คนที่เป็นโรคภูมิแพ้ น่าจะเหมาะสมมากผู้เฒ่าผู้ใหญ่คนอายุมากเพื่อเขาจะได้สิ่งดีๆนะครับ วัยเด็กเด็กเนี่ยถ้าได้อะไรดีๆเหมือนได้นอนได้เต็มที่แล้วก็ได้อากาศที่ดีการันตีว่านอนหลับสนิทนอนหลับดีขึ้นแน่นอน